ค่ะสวัสดีนะคะคุณเตนมอร์เกนค่ะครีมนะคะเช้านี้ที่ประเทศไทยนะคะวันนี้ครีมเพิ่งลงไปตรวจโควิดมานะคะมีเจ้าหน้าที่มาส่องมาตรวจในจมูกเราเพื่อนๆเนาะเอาเข็มแทงเข้าไปก็เจ็บนะรู้สึกว่าเจ็บนะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้อากาศที่ประเทศไทยร้อนมากเพื่อนๆนะคะวันนี้กิจวัตรของครีมก็คงจะไม่มีอะไรเพื่อนๆก็จะอยู่ในห้องดูหนังดูซีรีส์ทานข้าวน้ำหนักครีมขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงกักตัวเนาะเราก็ต้องปล่อยมันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปลดกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนนะคะครีมเองนะคะเพื่อนๆนะคะ Greeting from Thailand ค่ะเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะคะครีมก็ยังอยู่ในการกักตัวนะคะวันนี้คือเป็นวันที่สามของครีมแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ถามมาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครีมสบายดีค่ะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะครีมเพิ่งไปตรวจโควิดมานะคะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจโควิดที่จมูกเนาะเขาก็จะส่องโควิดเขาก็จะแบบว่าสวนเข้าไปในจมูกของเรานะคะเพื่อนๆก็ เมาท์มอยนะคะว่าวันนี้ทานข้าวเป็น breakfast สไตล์ฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้นอนไม่ค่อยหลับเพื่อนๆเมื่อคืนคิมนอนยาวเลยนอนไม่ค่อยหลับนะคะยังไงก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสบายดีนะวันนี้อากาศที่ประเทศไทยร้อนมากร้อนสุดๆนะคะเดี๋ยวครีมออกไปถ่ายข้างนอกให้ดูนะคะวันนี้ก็ กิจวัตรประจำวันของครีมก็อยู่ที่นี่ก็กินนอนกินนอนนะคะสั่งผลไม้ผลไม้มาทานนะคะแล้วก็ดูหนังฝรั่งดูซีรีส์นะคะอยู่กับตัวเองเนาะครีมว่าก็ดีเหมือนกันแล้วก็อย่างหนึ่งที่ครีมพูดประจำว่ารัฐบาลไทยเลี้ยงดีมากแล้วก็ มาตรการป้องกันของประเทศไทยดีนะครีมขอ confirm หนึ่งคนหลังจากที่ครีมก็รู้สึกว่า anti ช่วงแรกๆแต่ตอนนี้ไม่ anti เลยรู้สึกว่า เป๊ะมากนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกหลายๆวันจะทำยังไงนะคะเดี๋ยวครีมส่องข้างนอกให้ดูเนาะ ตายแล้วเพื่อนๆดูอากาศสิร้อนมากเลยอ่ะครีมออกมาส่องให้ดูว่าร้อนสุดๆร้อนเวอร์ๆร้อนอลังการนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะร้อนมาก ค่ะอาหารเที่ยงวันนี้ของการกักตัวของครีมนะคะเป็น เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวมีน้ำน่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวมากินข้าวกับครีมนะคะเดี๋ยวครีมโทรไป เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะเพื่อนๆ แต่แล้วหิวข้าวมากวิกบิดกุ้งนะคะเพื่อนๆ อืม อืมอาหารวันนี้ถูกปาก ใครใช้ตะเกียบผิดถูกปากมาก แล้วมี แคนตาลูปนะครับผลไม้ ปังมากเพื่อนๆปังเวอร์ ว้าว อืม อืมอร่อย ชอบ เมื่อเช้าเขาเสิร์ฟเป็นขนมปังนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เสิร์ฟเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ มีมาเป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคิมทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ